안녕하세요 สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรานะคะ วันนี้ฉันก็จะมาเล่นพี่Pei นะคะ แกมาดูกันนะคะว่าดิฉันจะเล่นพี่แกได้ไหมนะคะ มาพร้อมกับ skin นี้เลยนะคะแกคือ skin นี้ทุกคนก็รู้นะคะ มาจากหนังเรื่องไหนนะคะ สมัยก่อนมากแกเก่ามากเรื่องนี้นะคะ โอเคค่ะทุกคนมาดูกันนะคะ ว่าดิฉันจะสามารถเล่นพี่แกได้ไหมนะคะ ทุกคนถ้าทุกคนพร้อมแล้วเราก็ไปลุยกันเลยค่ะ มาดูกันนะคะว่าดิฉันจะรอดไหมนะคะพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ go ค่ะ โอเคค่ะ เราก็เข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนมาดูกันนะคะ ว่าดิฉันจะรอดไหมนะคะสำหรับ skill พี่แกนะคะ คือ skill 3พี่แกสามารถแปลงร่างเป็นสัตว์เป็นหมาป่าเป็นเสือไม่ใช่หมาป่าเป็นเสือได้เลยนะคะ ตั้งแต่ต้นเกมเลยนะคะ แก skill ก็คล้ายๆลิเลียนานั่นแหละค่ะแก แต่ไม่ใช่ลิเลียนาเนาะ ถึงมันจะมีลักษณะคล้ายกับลิเลียนาของเราก็จริงนะคะ แต่มันไม่ใช่นะคะ แกถ้าเปรียบเทียบก็คือ ต้นแบบมาจากพี่แกนี่แหละค่ะลิเลียนานะคะ โอเคค่ะทุกคนไปค่ะสำหรับพี่Pei นะคะ แกเป็นสายป่านะคะ แก โอเคค่ะ ป่า fighter นะคะ แก นี่ค่ะสามารถแปลงร่างเป็นสัตว์ได้นะคะ แกซึ่งฉันมี skin นี้พี่แกก็เลยแปลงเป็นมังกรค่ะ แกคือมังกรทองแกคือทองมากนะคะ แก โอเคค่ะ แต่สำหรับฉันนะ ฉันรู้สึกว่าพี่แกแอบเล่นยากนิดนึงนะคะ แก ไม่นิดแหละก็เล่นยากแหละแก คือถ้าแบบไม่หัดจริงๆอ่ะเล่นไม่ได้เลยนะคะแก แต่ว่ามันดีตรงที่ skill 3พี่แกสามารถแปลงร่างได้เลยนะคะ แกคือถ้าเปรียบเทียบก็มี6 skill เหมือนลิเลียนานั่นแหละค่ะ แต่พี่แกไม่ใช่สาย mage นะคะเป็น fighter เป็น fighter ค่ะ fighter ป่านะคะแก โอเคค่ะ มาดูกันไปค่ะสำหรับ skill 1นะคะ แกจะเป็นการปล่อยหมัดไปอย่างนี้นะคะ ที่จริงมันจะเป็นปล่อยหมัดไปนั่นแหละค่ะ แต่พอฉันมี skin นี้มันก็เลยเป็นมังกรนะคะ แก แล้วก็ skill 2นะคะ เป็นการเพิ่มเกราะนะคะ แก ส่วน skill 3ก็แปลงร่างเป็นเสือนะคะ แต่เราตอนนี้เราเป็นมังกรนะคะ แกเพราะเรามี skin นี้นะคะ โอเคค่ะ skin นี้สวยมากนะคะแก เป็น skin collab นะคะ จากหนังชื่อดังนะคะ ดูจากลักษณะทุกคนก็คงรู้อะค่ะ ถ้าเกิดในสมัยนั้นนะ <laughs> ก็เป็นหนังที่แบบเรารู้จักกันอยู่แล้วนะคะแก โอเคค่ะ ไปลุยกันเลยนะคะ ตอนนี้เราก็ฟาร์มต่อไปเรื่อยๆนะคะ หน้าที่เราก็มีแค่ฟาร์มอย่างเดียวนะคะ แก ก็เราเป็นป่าแกเราทำอะไรไม่ได้หรอกค่ะต้นเกมนะคะ แก ถ้าเราเข้าไปเราก็ตายโง่ๆนะคะ แก โอเคค่ะ ไปค่ะ ไปค่ะ ตีไปค่ะ ตีไปค่ะ มาค่ะ สู้ไปค่ะ ลุยเลยค่ะแก ลุยเลยค่ะ เออ ไปค่ะ โอเค มาค่ะ อ้าว หายไปแล้ว ไม่มีเลย โอเคค่ะ ว่าจะมาลาดก็หายไปไหนไม่รู้ โอเคนะคะแก โอเคค่ะ ฟาร์มไปเรื่อยๆนะคะแก หน้าที่เราฟาร์มนะคะ พี่ลำ พี่ลำขา ที่รักขากลับมาหาหนูหน่อย ของงับหน่อยค่ะ ขอกัดหน่อย ขอกัดหน่อยค่ะที่รัก ขอกัดหน่อย โอ๊ย ที่รักอ่ะ เออ อุ๊ย โอ๊ย เออ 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 อุ๊ย เออ เออ เกือบตายค่ะแม่ รอดได้ไง งงมาก โอเคค่ะ ไปค่ะ อุ๊ย อยากได้ เตี่ยวเซียนฆ่าก่อน ฉันโดนป้อมยิง โอ๊ย โอ๊ย แย่มากค่ะ โอเคค่ะ ช็อตเมื่อกี้คือแย่มาก เออ ต้นฉบับนางเตี่ยวเซียนคือแย่งคิวฉันไปอ่ะแม่ เออ แล้วฉันก็โดดเข้าไปเพื่อจะเอา เพื่อจะลาด สุดท้ายฉันตายแทน งงมาก โอเคค่ะ ฟาร์มต่อค่ะ กลับมาฟาร์มนะคะแก โอเคค่ะ ฟาร์มต่อค่ะ ฟาร์มต่อยาวๆเลยนะคะแก หน้าที่เรามีหน้าที่อย่างเดียวนะคะ ฟาร์มเนาะ เออ เล่นป่ามันก็อย่างนี้แหละแก โอเคค่ะ ไปค่ะ เอฟเฟกต์สวยนะคะแก skin เนี้ย คือชอบชอบนะคะแก เออ ไปค่ะ ฟาดไปค่ะ ฟาดไปค่ะ เออ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ต้นฉบับลาวิวนะคะแกเนี่ย เออ ต้นฉบับลาวิวนะคะแก จะไปไหนคะพี่คะ ขอกัดหน่อยค่ะ ขอกัดหน่อย ขอกัดหน่อย เออ เออ กัดหน่อย เออ ขอบคุณมากค่ะ อร่อยมากเลยนะคะแก เออ นะคะ ไปค่ะ ตีมังกรก่อนนะคะแก โอเคค่ะ ตีมังกรค่ะ กัดค่ะ กัด ขย้ำ ขย้ำ ขย้ำค่ะ เออ โอเคค่ะ โอเคค่ะ ลุยกันต่อเลยนะคะแก หน้าที่เราก็เล่นอะไรไม่ค่อยได้นะคะ ต้นเกมนะคะแก โอเคค่ะ ฟาร์มต่อไปเรื่อยๆค่ะแก ต้องมีของก่อนนะคะแก ของเราต้องนำก่อนนะคะ เราถึงจะเก่งนะคะแก คือพี่แกฉันรู้สึกว่า damage เบานะคะ ถึงพี่แกจะตีเป็นแบบ ตีเป็นกายภาพบวกเวทอะแก คือตีทั้งได้ทั้งกายภาพได้ทั้งเวทอะแก เออ แต่ส่วนใหญ่ที่เราออกเซตของนะคะ ก็จะเป็นเซตกายภาพซะส่วนใหญ่นะคะแก แต่ถ้าเอาไปเล่น mage ได้ไหมมันก็ได้อยู่แหละ <laughs> มันก็ได้อยู่แหละ แต่มันก็แอบยากอยู่นะคะแก ถึงพี่แกจะเป็นป่า fighter mage ก็เถอะนะคะแก โอ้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 พี่ไบรอน โอ้โอ้ฟาดหนูแรงเกินไปค่ะ เออ โอเคค่ะ ตี creep ก่อนค่ะ อุ๊ยพี่รามขอกัดหน่อยค่ะ พี่รามค่ะ อุ๊ยพุ่งผิดทางแม่ โอเคค่ะ ได้ค่ะ กัดผู้ชายได้แล้วนะคะแก ผู้ชายอร่อยอร่อยนะคะ เออ จะไปไหนคะ จะไปไหนคะ พี่ไบรอน พี่ไบรอน ของงับหน่อย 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 โอ้โห ว่าจะเอาพี่ไบรอนได้ลุงทอนมาก็ไม่เป็นไรค่ะ โอเคค่ะ ลุยกันต่อ ฟาร์มไปเรื่อยๆค่ะแก หน้าที่เรามีหน้าที่เดียวนะคะ คือฟาร์มนะคะแก ฟาร์มเท่านั้นนะคะ เออนะคะ ไปค่ะ ฟาร์มไปเรื่อยๆค่ะแม่ โอเค โอเคค่ะ โอ้โอ้เพื่อนตี dark อยู่นะคะแก เอาเพื่อนหายแล้ว หายก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวฉันตีเองค่ะ ฉันก็แรงอยู่นะคะแก โอเคค่ะ โอเคค่ะ ตีค่ะ ตีค่ะ เออ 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 กัดค่ะ กัดค่ะ เออ ตายยากจังแม่ เออ ตายสิ เออ โอเคค่ะ ได้มาแล้ว ไปค่ะ ลุยกันต่อนะคะ ฟาร์มต่อเรื่อยๆเลยค่ะ เราเล่นไม่ค่อยได้นะคะแก เราฟาร์มอย่างเดียวนะคะ เน้นฟาร์มค่ะ เน้นฟาร์ม เออ เน้นตี creep ค่ะแม่ เน้นตี creep คือเราไม่รู้จะทำอะไร เราก็ฟาร์มอย่างเดียวเลยค่ะแม่ ไว้ป้อมล่างฉัน เลนล่างฉันแก โอ้โห เมื่อกี้มีคนหลอยนะคะแก แต่ว่าไอโอนางไปแล้ว โอเคค่ะ แล้วก็ฟาร์มต่อไปค่ะ หน้าที่เราฟาร์มนะคะ เออ เงินเท่านั้นค่ะแม่ เงินเท่านั้นเนาะ ต้องมีเงินนะคะทุกคน เออ ชีวิตถึงจะสบายนะคะแก โอเคค่ะ อ๋อ ฉันลืมพูดไปนะคะว่าช่วงนี้ HOK นางมี กิจกรรมคริสต์มาสนะคะ แกเปลี่ยน map ให้เป็นคริสต์มาสนะคะ สวยมาก โอเคค่ะ คือฉันก็พูดไปนะคะแก ก็คือเปลี่ยนเป็น map เป็นธีมคริสต์มาสคือสวยมากนะคะแก โอเคค่ะ แล้วก็มีการแจก skin ฉ่ำอยู่นะคะแก ใครที่เล่น HOK รีบเข้ามาทำกิจกรรมนะแก คือกิจกรรมเยอะมากนะคะ โอเคค่ะ มีทั้งแจกตัวละครด้วยนะ แล้วก็คือทั้งเดือนนี้คือแจกฉ่ำมากนะคะแก เออ skin ก็มีแต่ skin สวยๆนะคะที่แจกนะคะ มีทั้งเอฟเฟกต์แล้วก็มันก็มีแต่เอฟเฟกต์ทั้งทุกอันนะคะแก โอ๊ยฉันตายแล้ว เออฉันก็พูดไปนะคะแก ให้รีบเข้ามาเล่นนะคะแก คือ skin คริสต์มาสนะคะสวยมากเลยนะคะ เป็น skin ของต้นฉบับของอะไรนะ ต้นฉบับของเปน่าหรืออะไรนะ ฉันลืมชื่อ <laughs> โอ้ยฉันไม่ค่อยเล่น support เท่าไหร่นะคะ เป็น support นะ ก็คือต้นฉบับของอะไรนะ ฉันลืม <laughs> แกฉันลืมจริงแม่ คือตัวที่มาแทนเพน่าแก โอ้ยฉันจำชื่อไม่ได้อ่ะ เออ นั่นแหละค่ะ ตัวนั้นแหละค่ะ เป็น skin ที่เขามาแจกนะคะแก เออ ฉันลืมชื่อ <laughs> เพราะฉันก็ไม่ค่อยเล่นนางอ่ะแม่ เออ เพราะว่ามันเล่นยากอ่ะแก โอเคค่ะ มันไม่ได้แรงเหมือนเพน่าแก มันไม่เหมือน patch เก่าอะแม่ เพราะว่า patch เพน่าคือมันทำ damage ได้ไง heal ทำ damage ได้อะ แต่พอมันอัปเดตเปลี่ยนมาเป็นตัวนี้คือรู้สึกว่าแบบ skill มัน heal ได้อย่างเดียวแม่ทำ damage ไม่ได้เลยอะแม่ฉันก็เลยไม่เล่น ถึงนางจะ heal แรงก็เหอะ โอเคค่ะ แล้วก็สู้ไปค่ะ fight กันไปค่ะ เพื่อนเอาค่ะ เพื่อน เออ ของงับหน่อย โอ๊ยไม่โดน โอเคค่ะ ก็ฉันก็ยังลืมอยู่ฉันก็ยังคิดไม่ออกแกคาใจมากคือชื่ออะไรนะฉันลืมโอ้ยคอมเมนต์บอกฉันหน่อยนะคะแกเดี๋ยวเผื่อฉันคิดออกเดี๋ยวขอคิดไปก่อน โอเคค่ะตอนนี้ก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะคะ โอเคค่ะ
An enemy has been slain.
ไปค่ะฟาร์มต่อค่ะแก ลุยต่อค่ะแกลุยต่อค่ะ ฟาร์มไปเรื่อยๆค่ะแม่ฟาร์มไปเรื่อยๆนะคะ นะคะ ไปค่ะฟาร์มไปค่ะฟาร์มไปหน้าที่เรามีหน้าที่ฟาร์มอย่างเดียวนะคะแก ลุยกันค่ะ ฟาร์มไปเรื่อยๆนะคะ สำหรับพี่ที่อยู่ข้างหน้าฉันนะคะก็คือต้นฉบับของ อะไรนะฉันก็ลืมโอ๊ยฉันลืมชื่อหมดเลยอ่ะแม่ฉันลืมเพราะฉันก็ไม่ค่อยได้เล่นแกแม่ฉันก็ลืม โอเคค่ะ อ๋อใช่แล้วพี่เสื้อม่วงตัวเมื่อกี้นะคะก็คือต้นฉบับ เซเนียล โอ้ยตายฉันตายแม่ ฉันก็งงฉันก็คาใจอยู่เนี่ยแม่คือฉันเกลียดการที่แบบว่าฉันคิดอะไรไม่ออกนี่แหละแก คือแบบมันจะค้างคามันจะติดอยู่ในลิ้นน่ะแกคือแบบ รู้นะว่ามันคือตัวอะไรแต่แบบชื่อมันติดในลิ้นน่ะมันคิดไม่ออกอะ โอเคค่ะ เพราะส่วนใหญ่ใน ROV ฉันก็เล่นแต่ mage เนาะ mage กับ carry ฉันก็ไม่ค่อยเล่น sup เท่าไหร่ นะคะแก โอเคค่ะลุยกันต่อค่ะแก เฮ้ยจะไปไหนคะจะไปไหนคะพี่ไบรอนพี่ไบรอนค่ะ ที่รักค่ะของงับหน่อยค่ะ โอเคค่ะ ไปค่ะ
I fear not
เอา Dark อีกก่อนนะคะแกใครก็ได้มาช่วยฉันตีหน่อยค่ะ Dark phase 2แล้วแม่มันฆ่ายากอยู่เด้อ โอเคค่ะโอ๊ย กัดขย้ำค่ะขย้ำค่ะมาสักทีค่ะเพื่อน เอาเลยค่ะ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  เลิศ โอเคค่ะไปค่ะ โอเคค่ะฟาดไปค่ะฟาดกระบองไปค่ะแม่ฟาดกระบองไปค่ะ โอเคค่ะไปค่ะ อู้เลนล่างมีโจทย์ค่ะเลนล่างมีโจทย์ไปค่ะอุ้ยเซเนียลหล่อนจะมาลงหัวฉันทำไมหล่อน โอเคค่ะไปค่ะ ไปค่ะไปค่ะ โอ๊ยทำไมไม่อยู่หรอคะต้นฉบับของ ลาวิลนะคะไม่อยู่นะคะโอ๊ยเจอเจ้หุ่นยนต์อีกแล้วฉันหมั่นไส้มากเลยทำไมเจอบ่อยมาก คืองงมากฉันตายเพราะอัน ตัวเดียวนี่แหละแก คือแบบรำคาญจริงๆนะแกคือช่วงนี้คือแบบคือฉันเล่นทีไรฉันเจอเจ้แกตลอดคือแบบ คือเป็นตัวป่วนในช่องฉันมากแกคือฉันอัดคลิปทีไรฉันเจอแต่เจ้แก หรือไม่ฉันเล่นปกติวันหนึ่งฉันต้องเจอแก เจ้แก 3-4 รอบอะ มาดามอะเลดี้อะไรของนางอะ คือเจอแบบเจอบ่อยมาก ไม่รู้จะเจออะไรกระดอกกระเดือขนาดเลยอะแม่ คือมันเจอเยอะบ่อยเกินไปอะวันหนึ่งเจอแบบเป็น5รอบ6รอบอะโอ๊ยพี่ลำ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ลำ เออ ขอบคุณค่ะ อร่อยมากเลยนะคะ ใหญ่ดีด้วย อือฮึโอเคค่ะ ไปค่ะอุ๊ยจะไปไหนคะซีเนียลโอ๊ยโอ๊ยจะสับสน โอ๊ยแม่คือจะสับสนตัวละครไปหมดแล้วแม่ คืองงซีเนียลนอนไปแล้วค่ะแก เออ สำหรับต้นฉบับซีเนียลนะคะ คือหล่อมากนะแก เอาจริงๆนะพี่แกหล่อมาก โอเคค่ะ ลุยกันต่อเลยค่ะแก ฉันก็งง คือคลิปนี้คืองง มีแต่ความงงแม่ เออ เธอจะไปไหนเนี่ย อุ๊ย เลนล่าง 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 โอ้โห พี่ไบรอนนี่ก็ หลอยเก่ง หลอยเก่ง คุณพี่จะหลอยอะไรเก่งขนาดนั้น คุณพี่ขา เออ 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 โอเคค่ะ เออ กัดได้ค่ะ คือช่วงนี้ฉันรู้สึกว่าฉันกัดแต่ผู้ชายแม่ เออ ก็ผู้ชายมันอร่อยอะ เนื้ออร่อยดีอะแม่ อุ๊ย จะไปไหนคะ ลาวิล จะไปไหน เออ เออ ซีเนียลก็ไปค่ะ โอ้ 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 ตายแล้ว ตายแล้ว โอเคค่ะ อุ๊ย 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 ไปค่ะ ไปค่ะ มันเลยค่ะตอนนี้ โอ้ เออ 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 พี่ลำเข้ามาแบบนี้ไม่ได้นะคะ พี่คะ พี่คะ หนูของงับนะคะ อร่อยค่ะ เออ เป็นผู้ชายที่อร่อยมากนะคะ เออ พี่ลำสามีฉันนะคะแก เออ ผัวฉันค่ะ ผัวฉัน ใครแย่งโดนตบนะคะ เออ เขาเป็นผู้ชายของฉันนะคะแก ทั้งหล่อทั้งเก่งอ่ะ เออ โอ้ย อีนี้ก็บ้าผู้ชาย หยุดบ้าผู้ชายได้แล้วค่ะ คุณน้า โอ้ย ใครจะหยุดบ้าคะแก เออ เราไม่ได้บ้าสักหน่อย แค่เราชอบ เออ แค่เราแบบ แค่เราชอบผู้ชายหล่อแม่ แค่เราชอบคนหล่อ มันผิดหรอ แก การที่เราชอบคนหล่อมันผิดหรอ เออ นะคะแก ถามหน่อยพวกแกไม่ชอบผู้ชายหล่อเหรอคะ เออ นะคะ โอเคค่ะ ตามไปเลยค่ะ โอ้โอ้โอ้ ตีดาร์กอยู่เหรอคะ มาค่ะ เดี๋ยวช่วยค่ะ เดี๋ยวช่วยค่ะ มาค่ะ มาค่ะ เออ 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 กัดค่ะ กัด ขย้ำ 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 ขย้ำคอค่ะ เออ เออ โอเคค่ะ ได้มาเป็นเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเคค่ะ เออ พอมันมีเทศกาลมันก็แมปมันก็สวยดีนะคะ แกมีหิมะตกตามหน้าจอเราเลยนะคะแก เออ แล้วก็มีพิเศษด้วยก็คือเพิ่มพายุเข้ามานะคะแก เออ ฉันลืมพูดไปนะคะแก คือสำหรับพายุนี้ก็จะทำให้เราเคลื่อนที่ไวแล้วเราก็เป็นอมตะด้วยนะคะแก เออ โอเคค่ะ อุ๊ยอุ๊ยโดนป้อมยิงค่ะแม่คุณนะ โอเคค่ะ ขึ้นบ้านค่ะ ขึ้นบ้านกันค่ะ เพื่อนจบเลยค่ะ จบเลยจบเลยค่ะแม่เจ็บจบจบจบ ยื้อกว่านี้ไม่ได้แล้วค่ะแม่ ถ้ายื้อกว่านี้เราตายนะคะ แก เออ เออ เอาเลยค่ะ เอาเลยค่ะ เออ ขึ้นบ้านเลยค่ะ จบจบจบค่ะ จบ จบค่ะ จบได้จบ เออ เลิศค่ะ โอเคค่ะ เราก็ชนะได้แบบสวยงามนะคะ โอเคค่ะทุกคน ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ดิฉันด้วยนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ See you again tomorrow ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ไม่รู้ว่าคลิปหน้าจะลงคลิปอะไรนะคะ ก็ลง HOK อย่างเดียวค่ะแม่ คือที่จริงก็อยากลงเกมอื่นอยู่นะคะ แกแต่แบบ มันไม่ไหวอะแม่ <laughs> ดูพื้นที่โทรศัพท์ฉันไม่พอแม่แค่ ROV กับ HOK ก็หนักพอตัวอยู่นะ เออ โอเคค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย see you.
My body may